สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ ยอดเขาที่สูงที่สุดของ ชะอมนะครับที่ ภูวิมานที่ตั้งแคมป์ เห็นไหมครับมีสระว่ายน้ำมีอะไร วันนี้เราก็มา ดูดอกไม้ที่เราปลูกไว้เพื่อจะไว้ต้อนรับแขกที่ที่เขาจะมากันส่วนมากจะเสาร์อาทิตย์มากันเยอะนะครับ ในฐานะที่เป็นจระเข้เนี่ยเราก็อยากจะ บอกให้รู้ว่าเราก็ไม่ได้โหดร้ายเหมือนจระเข้นะ เราก็มีชีวิตจิตใจเพื่อจะ อยู่กับโลกด้วยความสดใสน่ารักเหมือนกัน เออนี่นะครับ เป็นสวนดอกไม้ของเรา อากาศนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ มามาลูกมามานี่ เออนี่เป็น เป็น ไอ้เจ้าสีสวาทที่ผมเลี้ยงไว้ที่เนี่ย มันน่ารักมากเลย ทุกชีวิตเนี่ย ทุกวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าเราต้องอยู่กับความสุขให้ได้นะครับทุกวินาทีเนี่ยมันมาฆ่าเราไปตลอดทุกวินาที เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไปรวยเท่าแจ็คหมารวยไม่ได้หรอก แต่ว่าเราจะมีความสุขกว่าแจ็คหมาได้ครับ สวัสดีครับ